กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Brawl stars ซิกกี้ มา วันนี้เราอยู่กับไมค์ใหม่ของผมนั่นเองนะครับ ฟังเสียงที่มีสไตล์ของผมหน่อยครับ โลโล โอเคโอเค เข้าสู่เรื่องราวกันเลยดีกว่า มา มันจะยืนอยู่ได้หรือเปล่า เพราะว่า เขาไม่ได้เป็นคนตัดสินไงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนตัดสินเขาเป็นคนตัดสินชีวิตเราไงณตอนนั้นนะเพราะว่าในช่วงที่เราตาย เราก็หมดประโยชน์ไปแล้ว ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็คือแบกไว้กับมันนั่นแหละ ผมก็เลยพยายามพูด กับตัวเองอยู่เสมอว่า อย่าตายเด็ดขาดนะแล้วก็ตั้งกฎไว้เลยตายเท่ากับมึงโง่ <laughs> โอเค ครับ นี่ ถ้าตายเท่ากับโง่แล้ว ต้องมาดูอีกว่าเพื่อนของเรามันจะโง่ตามเราหรือเปล่า นะ ถ้ายืนได้แสดงว่ามีประโยชน์อยู่ ถ้าอยู่ได้แสดงว่ายังมีประโยชน์อยู่ดีฆ่าได้ด้วยมีประโยชน์อยู่ โอเค มา ทีกูบ้างทีนี้ ตำแหน่งไม่ค่อยดี วิธีหาตำแหน่งนะครับเดินไปตรงนี้ แล้วเก็บมัน ร้อย ฟรี เก็บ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 อย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกอึดไว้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  <laughs> โอ้ my god โอเค อ่ะพยายามอย่าตาย นี่คือกฎของเราเลยนะคุณผู้ชม ตายบอกกับตัวเองไว้เลยว่ามึงโง่ ตั้งกฎไว้เลย ว่าถ้ามึงตายเท่ากับมึงโง่ นั่นแหละคือกฎของเรา ตายเท่ากับแพ้แหละ เอางี้เลยตั้งกฎง่ายๆเลยตายเท่ากับมึงแพ้แล้วครึ่งนึงอ่ะ นี่เรียบร้อย กระตุกนะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ที การที่วงบีบเนี่ยก็คือแม่งกระตุกนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าแม่งไม่ได้ดีอย่างที่คิดอะ ผมอยากได้ iQOO 15ราคาค่อนข้างสูงเลย แต่ว่า ในเมื่อเรายังไม่มีเราก็ยังไม่ซื้อผมจะไม่ซื้อผ่อนนะเพราะว่าแม่งไม่คุ้ม กูขี้เกียจมาจ่ายเงินทีหลังนั่นเองนะผมเน้นซื้อสด ผมจะไม่ซื้อผ่อนเด็ดขาด เพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตด้วย กูแบบได้ปุ๊บนี่ กูซื้อแบบได้เลยนั่นเองนะ ผมชอบแบบครั้งเดียวจบ ไม่ต้องมีแจวหาอะไรเลย โอเค ผมเป็นคนที่ชอบซื้อสด นะ แบบต้องเก็บเงินให้พอก่อนค่อยซื้ออะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีมเราเป็นตัวตีไก่ตีใกล้เหรอ ไอ้นี่แม่งกากซะด้วย ทรงเล่นไม่เป็นน่ะ <chuckles> ไอ้เหี้ย นั่นไง โอเค ในเมื่อศัตรูในเมื่อทีมเรามันไว้ใจไม่ได้ก็ safe หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนี่มันก็ไป สร้างความชิบหายให้คนอื่นเองแหละ สักตาของมันเอ้ย โดนแน่ๆมึงโดนแน่ๆเรียบร้อย โอเคไปเก็บงานนี่มึงอะ ชิ ไอ้เหี้ย เออ มีประโยชน์อยู่นี่หว่า ถ้าไม่มีประโยชน์กูก็ตัดมึงทิ้งแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเยอะ โอเคสวย เอามันเอามัน นั่นแหละเอามัน ชึบชึบ ไป เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ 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 โอ้เกือบตาย เจ็ดลูก ได้แค่นี้กูสุดแค่นี้ โอเค ถ้าหมอนี่มีสายฟ้าเยอะเนี่ยมันน่าจะโอเคอยู่นะ <coughs> มา หน้าที่ของเราคือการเก็บถ้วยนะครับคุณผู้ชม เก็บให้ได้ถ้วยก็พอ พยายามอย่าตาย นั่นคือกฎของเรา ตายคือโง่ ตั้งกฎไว้แค่นี้แหละ ไม่ต้องเยอะ ยิ่งคิวได้คือกำลังเสริมที่ดี ไล่ไป อุ๊ยเกือบเสียค่าโง่แล้วกูแม่งเอ้ย ไม่คุ้มเลยนะเสียค่าโง่เนี่ย ตายไป มีปะเนี่ย โอเคไม่มี แล้วไป ไป ตาม เก็บสวยให้หมด ดักไว้ ดักไว้ โอเค ถึงจุดหนึ่งละ เราไม่จำเป็นต้องออกไปแล้ว รอเพื่อนเปิดแมปดิ นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็มาเองแหละ นี่ไง โดนละหนึ่ง โดน สวย มันต้องอย่างนี้ดิวะ มีประโยชน์ต่อกูมาก สวย เอาไปแดก รอเพื่อนเกิด ผมจะไม่บุกเดียวนะ ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือถ้วยเว้ย ตั้งเป้าหมายให้ถูกคุณผู้ชม อย่าหลงประเด็นเด็ดขาด ไม่งั้นเท่ากับมึงโง่ นี่ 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 เรียบร้อย โอ้ เกมนี้สวยว่ะ ทำดีมาก ไปต่ออีกนิดหน่อยครับ อันดับหนึ่งก็อยู่ไม่ไกลแล้ว อันดับหนึ่งของโลกเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ อันดับหนึ่งของไทยเนี่ย <coughs> พวกมึงรีบทำแต้มล่ะเฮ้ย ถ้ามึงอยากขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะ <laughs> ต้องเร่ง ต้องเร่ง ต้องเร่งพวกบ้าถ้วยหน่อย <laughs> แม่ กูประชิดมาแล้วนะเว้ย กูประชิดมาแล้ว <laughs> ต้องเร่งให้พวกมันทำถ้วยหน่อย <laughs> ผมพยายามปลุกไฟ <laughs> ปลุกไฟให้เด็กหน่อย <laughs> พวกมึงต้องเล่นนะ <laughs> ไม่เล่นก็โดนกูแซงนะ เฮ้ย ตัวนี้โดดข้ามได้ ต้องระวังนิดนึง ไอ้เหี้ย อะไรอะ โอเค เลิกเล่นเลยเกมนี้ เสียค่าโง่ไปหนึ่งดอก โอเคครับ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถึง 900 ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็ เสียค่าโง่ไปนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเป้าหมายสำเร็จ เป้าหมายของเราคือถ้วย เป้าหมายที่2ก็คือการตาย ห้ามตาย พยายามอย่าตาย เพราะงั้นจะโง่ แต่ก็เสียค่าโง่ไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ตายเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าถ้าตายก็เท่ากับโง่แหละ เพราะว่าการที่เราตายเนี่ยมันเท่ากับว่าเราต้องไปฝากชีวิต ไว้ให้กับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเล่นดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับถ้าเล่นดีเราก็ดีไปนั่นเองนะมันก็ช่วยเราได้แต่ถ้าเล่นไม่ดี เราก็ซวยตามไปนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ